สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สถานการณ์ของคริปโตในวันนี้ดูเหมือนว่าจะ sideway up ขึ้นมานะครับ จาก BTC ตอนนี้บวกขึ้นไป สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ราคามาอยู่ที่ สองล้านเจ็ด นะครับ สองล้านเจ็ดแสน นะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นเช่นเดียวกันกับ ยู เอส ดี นะครับ BTC ที่เป็น ยู เอส ดี ก็บวกขึ้นมา แปดหมื่นหนึ่ง แปดหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ บวกขึ้นไป เจ็ดร้อยยี่สิบแปดจุดยี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ ดูเหมือนว่าเป็นจังหวะขาขึ้น ทั้งๆที่ถ้าเราเปรียบเทียบหรืออ้างอิงจากดาวโจนส์ยังเป็นดาวโจนส์ยังคงติดลบนะครับ ยังคงติดลบนะครับ แล้วก็ราคาทองคำนั้น ถือว่าดีดกลับขึ้นมาอย่างรุนแรง เพราะว่าอะไรครับ แม้ว่าราคาจะติดลบอยู่ อ่า หนึ่งพัน กว่ากว่า หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับ อ่า ไม่ใช่ครับ หนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่งออนนะครับ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันออนนะครับ หนึ่งพัน ออนต่อดอลลาร์นะครับ สอง สองออนนะครับ ตอนนี้สองออนนะครับ คือราคาทองคำนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาทองคำกันก่อนนะครับ ลุงก็อ่า ก็เรียกงูปลาปลานะครับ แต่ว่าอยากจะให้รู้ว่า ราคาทองคำนั้นพุ่งขึ้นมานะครับ แต่ว่าราคาก็ลดลงไปแค่หนึ่งออนต่อดอลลาร์นั่นเองนะครับ หนึ่งถึงสอง ออนนะครับ ตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่ สามพัน ออนต่อดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีการก็คือว่าถ้าราคา ย่อลงมา คือถ้าราคาอยู่ตรงเส้นด้านบนของ กรอบ ท่านก็ปล่อยให้เขาทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ถ้าเกิดเขาลงมา ที่เส้นตรงนี้นะครับ ควรจะคัดลอสหรือว่าที่เส้นตรงนี้ก็ควรที่จะคัดลอสออกนะครับทำกำไรนั่นเอง แต่ว่าถ้าราคายังคงขึ้นไป ท่านก็ต้องปล่อยให้เขาทำกับราคาขึ้นไป อย่าเพิ่งไปขายออกไปขายทิ้งนะครับ เพราะว่ามันยังทำกำไรอยู่นะครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะนั้น ก็ยังคงจะต้อง เก็งกำไรต่อไป เราก็อย่าเพิ่งรีบใช้เงินนะครับ ท่านที่เห็นว่าจะได้เงินจะได้เงินก็อย่าเพิ่งคิดนู่นคิดนี่นะครับ วิธีการในจังหวะขาขึ้นของกราฟก็คือว่า เราต้องใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆแล้วค่อยๆเชือดนิ่มๆนะครับ คิดวางแผนล่วงหน้านะครับว่า ให้ราคามันขึ้นไปที่เท่าไหร่ แล้วเราก็ตั้งคัดลอสเอาไว้ในใจนะครับ แล้วก็ค่อยคัดลอส คือต้องเชือดมันนิ่มๆนะครับ ปล่อยให้ราคามันขึ้นไป อันนี้คือแนวทางในการ เล่นกราฟนะครับ อ่า อ่าพอเราดูรู้นะครับว่า D อ่า DJI หรือดาวโจนส์นั้นติดลบเท่าไหร่นะครับก็ราคาทองคำนั้นไปเท่าไหร่นะครับ เราก็มาดู BTC กันต่อนะครับ ไปดู BTC ว่าจะเก็งกำไรอย่างไรกันต่อ แล้วมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อหรือเปล่านะครับ จังหวะของอ่าคริปโตนะครับยังคง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ยังคงเป็นจังหวะ turnaround rebound ราคาขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับราคาเหมือนกับจะถีบขึ้นไป แต่ว่าสัญญาณย่อลงมานะครับ ก็เลยทำให้ ราคานั้น ราคานั้นย่อกลับลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับเป็นจังหวะ ขาขึ้นนะครับ คือนะครับถ้าเราดูจากตัวนี้ราคาจากสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดเรียบร้อยแล้ว และอยู่กรอบ linear regression ด้านล่าง ทีนี้มันจะค่อยๆดีกลับขึ้นไปนะครับ อันดับแรกมันจะต้องมาที่ตัวหนึ่งก่อนมาที่ตรงนี้นะครับ คือประมาณสักสองล้านเก้านะครับ ใกล้ๆสองล้านแปด สองล้านเก้านะครับ แล้วก็จะค่อยๆขึ้นมาที่ตรงนี้นะครับ เส้นที่สอง คือมันจะค่อยๆทำกำไรกลับฟื้นคืนขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ เส้นที่สาม ก็ประมาณสามล้านสองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้นะครับถ้าท่านเข้า คือถ้าเกิดมีตังก็ต้องช้อนซื้อตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็กัดฟันทนถือให้ราคา sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในการเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับทุกครั้งนะครับ ราคามันจะสร้างเป็นบันไดนะครับ หรือเป็นขั้นบันไดนะครับ ถ้ามันจะดีกลับขึ้นไปมันก็จะมีขั้นบันได แล้วก็พุ่งขึ้นไปก็เป็นขั้นบันได ขึ้นไปแล้วก็เป็นขั้นบันได มันจะต้องมีเส้นเทรดนะครับไอตัวขั้นบันไดตัวนี้คือเส้นเทรด นี่คือเส้นเทรด ที่มันจะค่อยๆสร้างตัวเองขึ้นไปนะครับ แล้วนะครับ เวลาที่มันขึ้นไปนี่นะครับ มันจะต้อง อ่ามีแนวโน้มที่มัน ตัด คือตัดเส้นเทรดนะครับ ว่าเราสร้างเส้นเทรด เส้นเทรดที่มัน มัน มันเกิดขึ้นซ้ำๆกันนะครับ เราต้องสร้างเส้นเทรดขึ้นไปนะครับ เพื่อดูจังหวะของเขานะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้น ตรงนี้แล้วกันนะครับ เวลาขาขึ้นมันจะต้องราคามากกว่าเดิมนะครับ มันจะต้องพุ่ง ถ้ามันจะขึ้นเลย มันจะต้อง อ่าราคามันจะต้องมาเกินเส้นนี้ขึ้นไปนะครับ เป็นเส้นเทรดขึ้นไปนะครับ เอาเอาไว้ง่ายว่าตอนนี้เป็นจังหวะขาขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้มันขึ้นจริงๆ ราคามันจะต้องเลยเลยเส้นเส้นเทรดนี้นะครับ จะเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหมือนกับว่ากำลังจะขึ้นไปนั่นเองนะครับ เราก็เก็งกำไร คือเขาช้อนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อดทน แล้วก็กั้นใจให้ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ราคามันอาจจะออกข้างนะครับ จะต้องมาแถวๆนี้ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงจังหวะอาทิตย์สองอาทิตย์นี้เป็นจังหวะที่ราคาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าโอกาสของมันจะพุ่งขึ้นมาได้ยังไงนะครับไปยืนยันขาขึ้นด้วย BTC ที่เป็น ยู เอส ดี นะครับ จังหวะของเขาก็จะเห็นว่าราคานั้นก็ค่อยๆเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ โดยอะไรครับ โดยเราดูจากหลักการของเรานะครับ หลักการของเราก็อย่างเดิมก็คือมีอยู่ว่านะครับ เมื่อราคาเปรียบเทียบกับเวลานะครับ และมีกรอบด้านบนก็คือ linear regression สีเขียวนะครับ แล้วก็มีกรอบด้านล่างคือ linear regression สีแดงนะครับ เมื่อราคาเข้ามาก็จะวิ่งขึ้นลงอยู่ในกรอบนะครับ เป็นเช่นนี้เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ ดูนะครับ นี่เข้ามานะครับ เคลื่อนที่ขึ้นลงอยู่ในกรอบ แล้วก็จะเคลื่อนที่กลับขึ้นไปนะครับ มันก็เป็นเช่นนี้แหละในการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ทุกท่านครับ ท่านที่เข้ามาใหม่ท่านก็ลองทำลองทำความเข้าใจนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาเก่าแล้วท่านก็ดูจังหวะว่าจังหวะถัดไปนี่มันจังหวะที่เราจะชาร์จเข้าชาร์จ หรือเข้าเก็งกำไรนั้น เป็นจังหวะอะไรนะครับ ก็อยู่แค่นี้นะครับในการเคลื่อนที่ของราคานะครับ มันจะมีผิดแผกแตกต่างกันไปออกไปเล็กน้อยนะครับ เราก็ต้องรู้จากจังหวะนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเราใช้เครื่องมือ สอง ตัวคือ Bollinger Band กับตัว Linear Regression ดูทิศทางนะครับ และถ้าจะให้เราจะซื้อหรือไม่ซื้อ เราจะเข้าชาร์ตหรือไม่เข้าชาร์ตเนี่ย เราจะต้องดูจากจังหวะของตัว เอ็ม เอ ซี ดี กับ อาร์ เอส ไอ นะครับ แต่ว่าให้เน้นที่ อาร์ เอส ไอ เพราะ อาร์ เอส ไอ มันจะเป็นตัวที่จะเป็นตัวที่ขึ้นได้เร็วกว่านะครับ อาร์ เอส ไอ ก่อนนะครับนะครับ อาร์ เอส ไอ เราก็ปรับค่า อาร์ เอส ไอ ให้เป็นสีที่เราชื่นชอบนะครับ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ความหนาให้ให้เห็นเด่นชัดนะครับ จังหวะนี้คือจังหวะขาขึ้นของเขานะครับ เขากำลังยืนเหนือเส้นสัญญาณนะครับ แล้ว sideway up ขึ้นไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เส้น อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชนเส้น ห้าสิบ จะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไปนะครับ จะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไป เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็เห็นว่าอีกวันสองวันนี้ ตัว อาร์ เอส ไอ จะพุ่งไปชนเส้น ห้าสิบ นั่นหมายความว่า ท่านต้องจำคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ลุงบอกว่า อีกวันสองวันนะครับ นั่นหมายว่าวันมะรืนเราต้องมาดูคลิปนี้ว่า มันจะมีแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นมานะครับ ขึ้นอาจจะไปชน เส้นที่หนึ่งหรือเส้นที่สองนะครับ เส้นที่หนึ่งก็คือเส้นนี้ เส้นที่สองก็คือเส้นนี้ ราคามันจะพุ่งขึ้นไป แล้วก็จะไปใกล้ๆ เก้าหมื่นเก้าพัน หรือเก้าหรือแสนหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่มันนะครับ อันนี้คือ BTC ยู เอส ดี นะครับ เพราะว่าถ้า อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นไปชนเส้น ห้าสิบ หรือยืนอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ เมื่อไหร่นะครับ ท่านต้องไปรอดูแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ก็ได้ที่มันขึ้นไปแตะแตะเส้น ห้าสิบ นะครับ มันก็จะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวพุ่งขึ้นไปเช่นนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างให้เรา ดูกันง่ายๆนะครับ อย่าไปใช้ อย่าไปคิดมากหรือไปใช้เครื่องมือพิเศษพิเศษอะไรที่มัน มันมากเกินไปนะครับ เราดูอยู่แค่นี้ เรารู้อยู่แค่นี้ แล้วเราก็กินกำไรประมาณนี้นะครับ เราก็ จุดประสงค์ที่เรามาดูกราฟเพื่อทำกำไร เพราะนั้น อะไรที่บ่งบอกว่ากำไรนั่นคืออะไร กำไรเราจะดูได้จากอะไร แล้วมันพุ่งขึ้นไป เราก็จะต้องจับ จับตัว อาร์ เอส ไอ ให้ดีนะครับ พอ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น มันก็ราคาก็พุ่งขึ้น ก็ทำให้เราได้เงินขึ้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องดูก็คือ อาร์ เอส ไอ เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องมือต่างๆนะครับ อาร์ เอส ไอ จะบอกเด่นชัดกว่านะครับ นี่ลุงก็ เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ คือ channel ของลุงนี่นะครับ หนึ่งนะครับ เราจะดูว่าเราจะรู้ว่า เราจะเล่นหรือเราจะทำกำไร เมื่อไหร่อย่างไหนและทำอะไรหมายความว่า ถ้าเราอยากจะเข้าซื้อเราจะเข้าซื้อที่เมื่อไหร่ แล้วจังหวะของมันจะไปกี่วันนะครับ จะไปช้าไปนานอะไรพวกนี้ ให้ดูจากพอ อาร์ เอส ไอ พอ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นเสร็จปุ๊บ ตัวถัดมาก็คือตัว ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ต้องดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ว่าถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้น หรือยังคงไซด์เวย์ขึ้นต่อไปนี้ ราคามันยังคงจะต้องยืนยันว่าเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ ดูเหมือนว่าราคามันยังไม่ผ่านพ้นเส้นสัญญาณนะครับ เส้นสัญญาณคือเส้นสีแดงเล็กๆนี่นะครับ เส้นสีแดงเล็กนี่นะครับ ถ้าราคา จะพ้นตรงนี้เมื่อไหร่นะครับ ก็หมายความว่าในวันพรุ่งนี้ราคาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้ามันผ่านพ้นขึ้นมา แล้วก็สำคัญคือ เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator นะครับ จะต้องเป็นสีขาวและยืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ ต้องเป็นสีขาวแล้วยืนอยู่เหนือเส้นสัญญาณแต่ตอนนี้ก็เหมือนกำลังมันกำลังจะขึ้นมันเป็นเส้นสีขาวแล้วก็กำลังจะพุ่งเหนือเส้นสัญญาณ นี่แหละครับที่เราต้องดูแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่ามันกำลังจะกลับขึ้นไป เป็นจุดให้เราเข้าทำกำไร เป็นจุดให้เราเข้าตั้งทุนเข้าไปก่อนนะครับแล้วพอพอมันเข้ามาราคาก็จะค่อยๆพุ่งขึ้นนะครับ ราคาก็จะพุ่งมาเส้นที่หนึ่งก็มาที่เส้นที่สอง นี่คือจังหวะที่จะทำกำไรนะครับ คือเข้ามาในช่องนี้ก็มาดูว่าจะต้องทำกำไรอย่างไร แล้วอีกจังหวะหนึ่งก็คือเข้ามาช่องนี้ก็จะต้องดูว่าจะต้องคัดล็อตอย่างไรนะครับ ถ้าราคาย่อลงมา คือถ้าเข้ามามันต้องเป็นขาลงเราก็ต้องดูเราต้องคัดล็อตที่เท่าไหร่แต่ถ้าเข้ามาดูแล้วมันเป็นขาขึ้นเราก็ต้องดูว่า ราคามันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ ความสำคัญของการดูคลิปก็คือว่า ดูให้รู้ว่า จะมันเป็นจังหวะอะไรนะครับเป็นขาขึ้นหรือขาลงแล้วมันเป็นจังหวะที่จะทำกำไรหรือ ต้องคัดล็อตอย่างไรนะครับ เข้ามาดูก็ดูอยู่แค่นี้นะครับนี่คือ BTC ที่เป็นตัวหลักนะครับเป็นตัว leader เป็นตัวนำนำเทรนนะครับ เพราะฉะนั้น ยู เอส ดี เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ ไปดูตัวอื่นกันนะครับไปดูตัวอื่นกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับตัวนี้ลุงก็ ลงทุนไปแล้วนะครับก็คือซื้อเรียบร้อยแล้วสำหรับ อาร์ อี แซด นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันกำลังจะค่อยๆเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ตอนแรกก็ดูเหมือนว่าราคามันกำลังขึ้นไปแต่ปรากฏว่า เอ็ม เอ ซี ดี เขาชี้ลงแล้วก็ตอนนี้กำลังกำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ มันกำลังจะโค้งกลับขึ้นไปและทำกำไรให้นะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator ยังคงยืนอยู่เส้นบนเส้น zero นะครับ แล้วก็ราคาลงมาแตะเส้นกึ่งกลางแล้วถ้ามันชนเส้นกึ่งกลางแล้วมันต้องดีดเด้งเด้งขึ้นไปนะครับ และสาเหตุที่มัน ย่อลงมาเพราะว่าอะไรครับ คือเดิมทีแล้วมันจะต้องมีเส้น มันจะต้อง คือมันจะต้องลากเส้นหรือดึงเส้นหรือลุ้นให้เส้น ตัว linear regression เนี่ย ชี้ชันขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็คือเส้น linear regression นั้น มันมัน over เส้น linear regression นะครับ เราต้องดูเส้น linear regression ก่อนนะครับ มันจะค่อยๆผลักดัน linear regression ด้วยการ sideway ไปทางด้านข้างหรือ sideway up ขึ้นไปนะครับ มันจึงเป็นเช่นนี้นะครับเพราะว่า ตอนนี้เส้น linear regression นั้นกลับเข้ามาอยู่คือมันต้องกลับเข้ามาอยู่ในเส้นกรอบ linear regression และกรอบ linear regression ตอนนี้ sideway down เพราะฉะนั้นมันจะต้องค่อยๆผลักเส้นนี้ไปด้วยการ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ มันจะต้องผลักเส้นกรอบ linear regression ให้ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นมันก็เลยจะต้อง sideway ด้านข้าง ราคาก็เลยค่อยๆกลับขึ้นมา ที่จริงแหมลุงน่าจะมาเข้าที่แถวๆนี้นะครับ ตรงตอนที่มันเลือกข้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามันเป็นจังหวะขาขึ้น เช่นอย่างดีนะครับ คืออย่างดีอย่างไรล่ะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bollinger Band บีบเข้ามาหากันนะครับ แล้วราคาเลือกข้างขาขึ้น ราคาจะทำกำไรขึ้นไปนะครับ โอ้ถ้าลุงเข้าตอนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ แต่ตอนนี้คือสายไปแล้วแต่ว่า สายแต่ว่ามันยังคงจะต้องมีโอกาสที่จะค่อยๆ ปรับทิศทางของกรอบ linear regression จาก sideway down ให้ sideway up ขึ้นไปนะครับ คือเราจะต้องรู้ว่า มันจะทำกำไรให้เราอย่างไรนะครับ นั่นก็ ตอนนี้ก็คือว่าต้องรอให้มันราคา กลับขึ้นไปที่เดิมนะครับ ก็เหมือนกับ ติดดอยอยู่นั่นเองนะครับ เราก็ต้องรอให้มันลุ้นกลับขึ้นไป แล้วก็ ไปตั้งขายกำไรที่สูงสุดของมันนะครับ กำไรตัวนี้นะครับ ถ้าจะทำกำไรหรือว่าจะดูกำไรจากตัวนี้จะทำยังไงครับ ก็ดูว่าถ้าเกิดมันเด้งขึ้นไปนะครับ มันจะต้องใช้เวลานะครับ การเด้งขึ้นไปของมันมันต้องใช้เวลานะครับ ต้องมีเวลาให้มันประมาณ หนึ่งอาทิตย์นะครับ ราคามันถึงจะชัดเจนว่าอีกหนึ่งอาทิตย์ราคาจะต้องพุ่งขึ้นไป แล้วก็ ก็จะไปทำกำไรนะครับ ก็ต้องอดทนนะครับ ตัวนี้เราลองดูว่ามันจะไปที่เท่าไหร่นะครับ ราคาของมันนะครับ ลากฟิโบนัชชีล่างสุดขึ้นไปสูงสุด แล้วก็มาที่ล่าสุดนะครับ ราคาที่มันพอจะทำได้นะครับ ก็อยู่ที่ มันจะทำกำไรให้ ใกล้ใกล้ที่สุดนะครับที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองสาม นะครับ แต่ตัวที่ไกลที่สุดก็คือตัว ศูนย์จุดหนึ่งหกแปด หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งจุดสามหก นะครับ เพราะฉะนั้นระหว่างที่มันจะมาที่ หนึ่งจุดสามหก มันต้องใช้เวลานะครับ ในการเดินทางของมันนี้ก็ต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่ามันจะเร็วเลยทันที มันจะทำเงินให้เราทันที จากตรงนี้ถึงตรงนี้นั้นนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ เดินทางเป็นเส้นทางของมัน ก็ประมาณหลังเมษานะครับ ถึงจะได้กำไรนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าลงทุนอดทนได้ไหมครับ หลังเมษานะครับ อันนี้คือ หนึ่งอาทิตย์ สองอาทิตย์ สามอาทิตย์ สี่อาทิตย์ ก็อาทิตย์นี้ สิบสี่ อาทิตย์หน้าก็ ก็เป็นวีคที่สองของเดือนมีนานะครับ ที่สาม ที่สามของเดือนมีนาที่สี่ ก็ไปขึ้นไปที่หนึ่งของเดือนเมษายนนะครับ ก็ประมาณเดือนเมษายนนะครับถึงจะได้นะครับ เพราะนั้นท่านอดทนถือได้ไหมครับ จังหวะนี้ไม่ใช่ว่าเอามา คือเข้ามาดูลุงนี้ลุงก็จะบอกว่าราคามันจะค่อยๆเป็นไปตาม day time นะครับ คือถ้าเราดู day time มันก็จะค่อยๆขึ้นไป เราก็มันจะไม่มันจะไม่เร็วขึ้นไปอย่างนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆ มันจะมีข้อแม้ของมันมีอุปสรรคมี มี interlock นะครับ interlock ของมัน interlock ของมันก็คือมีข้อแม้มี condition ของมันนะครับ เพราะนั้นพอเราเข้ามาก็ค่อยๆมาเรียนรู้จากลุงก็คือวิธีการที่เราค่อยๆดูกันไปนะครับ ว่าสาเหตุทำไมมันไม่พุ่งขึ้นไปล่ะลุง ทำไมไม่พุ่งขึ้นไป เราดูมานานๆแล้วนะลุง มันจะพุ่งไม่พุ่งลุง ลุงก็จะบอกว่าดู เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ให้ดีนะครับ เราก็มาดูแล้วเราก็อันนี้ดู time frame day ก็คือ หนึ่งแท่งเทียนเป็นหนึ่งวันนะครับ อันนี้เราดูช่วงเช้า ตัวที่จะจบวันหนึ่งก็คือตอนเย็นเย็นกลางคืนตอนห้าทุ่มหกทุ่มนะครับ ก็ไปรอดูกัน อันนี้เรามาดูจนช่วงเช้าแล้วเราก็ ดูจังหวะของมันแล้วเราก็กะ การทำกำไรของมันนะครับในแต่ละวันนะครับ เพราะนั้นทุกท่านก็จะเห็นนะครับความเป็นไปของมันค่อยๆเป็นไปนะครับ อันนี้คือ อาร์ อี แซด นะครับ อาร์ อี แซด นะครับ ทีนี้นะครับเราไปดูว่าตัวไหนในวันนี้ถ้าเกิดเราจะเล่นในวันนี้ที่ราคามันบวกขึ้นไปเกินหนึ่งบาทนะครับ เราก็ไล่ไปนะครับ มีตัวไหนพุ่งเกินหนึ่งบาทบ้างไหม ตัวนั้นน่าสนใจนะครับ มาดูตรงนี้หยุดอยู่ที่ แอล ดี โอ นะครับ แอล ดี โอ นะครับ จังหวะพุ่งเกินหนึ่งบาทนะครับ ถ้าเกิดเราจะดูตรงนี้เราจะ ใช้เทคนิคในการพิสูจน์ว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปอย่างไรนะครับ ตัวนี้ก็คือราคามาชนข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ การราคาราคาของมันก็คือเมื่อขึ้นสูงสุดเสร็จก็ต้องลงต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องพุ่งขึ้นไปสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่กำลังจะกลับราคาหรือ turnaround ราคาขึ้นไปนะครับ แล้วมันบวกหนึ่งบาทขึ้นมานี้ ถือว่าเป็นจังหวะอันดี แล้วก็ ถ้านะครับถ้าเราลากเส้น trend line นะครับ เส้น trend line ก็คือเส้นที่ เป็นจังหวะ แล้วมันก็ ลงมาติดกันบ่อยๆคือ มันจะต้องลากติดกันกันคือหมายว่า มันจะต้องเป็นเส้นสูงสุดของมันที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ ลากเส้น อีกเส้นหนึ่งเพื่อ ขาลงนะครับ ขาลงต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดนั่นเอง คือถ้ามันเกินเส้นนี้ก็ถือว่า เป็นจังหวะอันดีที่มันจะพุ่งขึ้นไป แล้วราคาก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ คือเราลากง่ายๆ ดูง่ายๆนะครับ ราคาจะขึ้นมาเส้นที่หนึ่งก่อน แล้วก็จะมาเส้นที่สอง แล้วก็จะ หาจังหวะค่อยๆลากเส้นหรือดึงเส้น linear regression ให้สูงกลับขึ้นไปนะครับ เป็นจังหวะทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ แอล ดี โอ ถือว่ากำลังทำกำไรนะครับ วันนี้ราคายังไม่ถึงจุดที่หนึ่งนะครับ ยังไม่ถึงจุดที่หนึ่ง แต่ว่า อีกสามวันราคาจะต้องไปที่หนึ่ง หรือ ภายในวันวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ ต้องดู อาร์ เอส ไอ นะครับ จะต้องดูเส้น อาร์ เอส ไอ ว่า อาร์ เอส ไอ ขึ้นไป อยู่ที่อยู่ที่ เส้น อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชนเส้น ห้าสิบ หรือยังนะครับ ต้องดู อาร์ เอส ไอ ก่อนว่าขึ้นไปชนเส้น ห้าสิบ หรือยังนะครับ เส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ อ่าไม่ใช่นะครับ ดูเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ เส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ อยู่นี่นะครับ สีเขียวเส้นหนานะครับ ขึ้นไปชนเส้น ห้าสิบ หรือชนเส้น Signal หรือยังนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นบนเส้น Signal นะครับ แล้วเส้น ห้าสิบ อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สอง วันนะครับ สอง วันก็คือวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับ ก็คืออีก สอง วันราคาถึงจะขึ้นมาตรงกลางตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เข้า เข้าช้อนได้เลยนะครับ เข้าช้อนตรงนี้ไว้ก่อนให้ราคาไหลขึ้นไป ทำกำไรระยะสั้นๆใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็ท่านนักทุนก็ถ้าดูออกแล้วก็ เข้าช้อนได้เลย แล้วเราจะ cut loss ที่เท่าไหร่ คือคือถ้าเกิดเข้าแล้วกลัวราคามันตกลงมาแล้ว กลัวมันจะมันจะลงดิ่ง เราก็ต้อง cut loss ที่ตรงนี้นะครับ เส้น Bollinger Band ด้านล่าง คือถ้าเข้าแล้วก็ถ้ามันราคามันลงมา เราก็ต้อง cut loss ที่เส้น Bollinger Band ด้านล่างนะครับ ที่ประมาณสัก ยี่สิบสาม บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดราคามันยังคง sideway up ขึ้นไปแล้วขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วโอกาสที่มันจะทำกำไรสูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ลากฟิโบนัชชีนะครับ ดูนะครับสูงสุด และล่าสุดนะครับ จังหวะที่มันจะไปสูงสุดแล้วก็ไปใกล้สุดตอนนี้ก็คือ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ที่ ห้าสิบหก บาทนะครับ จากตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท สามสิบเอ็ด บาท ก็จะขึ้นไปที่ ห้าสิบหก บาทนะครับ นี่คือจังหวะที่จะ เก็งกำไรนะครับ นักลงทุนก็ดูให้มันออกง่ายๆแค่นี้เองนะครับ กว่าที่ลุงจะดูมาประมาณนี้นะครับ เราต้องใช้หลักการว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันต้องมีเหตุผล การเป็นไปของราคาต่างๆ มันมาจากเหตุผลของมัน ก็สอดคล้องกันกับการ นับถือศาสนาพุทธนะครับ ศาสนาพุทธนี้ มีเหตุและมีผลมีที่ไปมีที่มาอ้างอิงถึงวิทยาศาสตร์ที่ปัจจุบันนะครับ โดยการที่ถ้าพูดถึงเรื่องการ ไม่ไม่สร้างกรรมนะครับก็คือการละเว้นนะครับ ฮิริโอตัปปะก็คือการไม่คือการละอายต่อการทำบาป ถ้าทุกคนมีฮิริโอตัปปะ ก็จะเป็นเทวดานะครับ มีบางท่านเคยกล่าวไว้ว่า ถ้าจะเป็นเทวดาได้นั้น จะต้องมีฮิริโอตัปปะคือการ ละอายต่อการทำบาป นะครับถ้าเรา ละอายเมื่อไหร่ เราเกรงกลัวต่อการทำบาปเมื่อไหร่ ท่านก็จะสามารถที่จะเป็นเทวดาได้นะครับแต่ว่าต้องรักษาศีลห้าไปเรื่อยๆนะครับ ต้องมีความละอายต่อการทำบาป และถ้า อยากจะได้หรืออยากจะมี ให้ มีการปรับระดับชั้นชนชั้นของตนเองนะครับท่านต้องมีการทำทาน ทำทานก็ ตัวนี้เป็นการทำทานด้วยใช้ปัจจัยนะครับ คือท่านรวยแล้วท่านก็ต้องมีการ บริจาคปัจจัย โดยเป็นท่านท่านเป็นเป็นคนธรรมดานี่ก็เรียกว่าเศรษฐีแต่ว่าถ้าเกิดท่านบริจาคปัจจัยก็จะเรียกท่านว่ามหาเศรษฐีนะครับ อยากจะเป็นมหาเศรษฐีท่านต้องมีบริจาค แต่ว่าในการบริจาคจะต้อง มันจะต้องพอเหมาะกับใจของท่านเองว่าท่านบริจาคด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือเปล่า ทำสิ่งทำใดไปด้วยความจริงใจด้วยความชื่นใจสิ่งที่ทำนั้นก็จะมี ประโยชน์แล้วก็จะเป็นธรรมขึ้นมานะครับ เมื่อบริจาคเสร็จท่านก็ต้องมากลับมา มาสวดมนต์หรือมา มาตั้งสตินั่งสมาธินะครับด้วยการภาวนานะครับ ภาวนานี้ตัวนี้ไม่ต้องใช้ปัจจัยใดๆทั้งสิ้นนอกจากจิตใจของท่านเองนะครับต้องคิดให้เป็นคิดอย่างดีคิดดีทำดีแล้วมันก็จะเกิด บุญกุศลขึ้นมา ก็จะกลายเป็นตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่ต้องลงทุนสักบาท แล้วก็มีบุญกุศลขึ้นมาท่านสามารถที่จะเผื่อแผ่ เขาเรียก แผ่บารมีออกไป ก็จะเกิดบารมีเกิดศีลเกิดธรรมขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับจะเป็นคุณูปการแต่ตัวท่านเองนะครับเพราะนั้นก็ฝากท่านนักทุนเอาไว้ ให้ระลึก ฮิโรฮิริโอตัมปะเอาไว้ อันดับแรกๆก็คือว่าถ้าเราเป็นคนดีปุ๊บยังไงซะ เราก็จะ มีเทวดานั้นเป็นเป็นเพื่อนกันเป็นพวกเรานะครับ เป็นเป็นพื้นฐานของเรานะครับเป็นพื้นฐานเพราะนั้น ถ้าคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีแล้วก็มีความเกรงกลัวมีความละอายใจในการทำบาป ไม่กล้าทำบาปท่านก็ มีสิทธิ์มีส่วนที่เป็นเทวดานะครับ ก็ฝากท่านเอาไว้ด้วยนะครับ อยากให้ทุกท่านนั้น เป็นเทวดากันทุกคนนะครับ มาดูช่องนี้แล้วท่านจะได้เป็นเทวดาแน่นอนนะครับ ก็ฝากท่านเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลของมันนะครับ ด้วยเหตุและผลของมันนั้นที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับ มันต้องมีเหตุที่ไปที่มานะครับ ว่าราคาของกราฟแต่ละอย่าง มันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นลงอย่างไรนั้น ท่านก็ค่อยๆจับดูนะครับ ค่อยๆใช้ สติใช้สมาธิของตนเอง จับแล้วก็ ค่อยๆพิเคราะห์พิจารณาไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่ เหตุและผลนะครับ เมื่อมีเหตุก็ต้องมีผล เมื่อมีผลก็ต้องมีเหตุ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาและทำดูนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับฮิริโอตปปะนะครับ ยังไงก็เป็นเทวดาไปด้วยกันนะครับ ทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ เอาไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไป สวัสดีครับ
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับ ว่าดูยังไงครับ ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมา ถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับ กับ บิทคับ นะครับ ลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
바이바이.
시시 많이 들어 주 세 요.
들어 주 세요. 많이 들어.
많이 들어.